แค่มาทวงเงินมันต้องเหนื่อยขนาดนี้เลยเนี่ย
ชื่อจังหวะนี้แหละ
อ่อนหัดหน้า
ทานแล้วนะ
เจอนี่น้อย
นี่อะไรวะแต่ด้วยประสบการณ์การปีนเข้าประตูหลังชาวบ้านมาหลายสิบปีไม่ได้ผลหรอกนะ
อ๋อโดนเข้าประตูหลังจนได้
ยังไม่หมดหรอกอะชอบเลยนะ
โอ้ยจับได้สักทีเอเลนข่าวนี้แหละจะทำให้รู้ว่าทีหลังอย่ามาทวงเงินต่อหน้าเพื่อนอีก แล้วฉันจะทำให้ได้ดูนี่แหละพลังของมิตรภาพนะ
อีกินแล้วนะครับ
เฮ้ยไหลนะ นายคิดว่านายพูดนู่นพูดนี่กลบเกลื่อนไร้สาระแล้วคิดจะเบี้ยวหนี้ไปได้เหรอไลเนอร์ไอ้กระทั่งมิตรภาพน่ะมันก็ช่วยอะไรไม่ได้หรอก
อ้าว ไลเนอร์ทำไมไม่คืนเงินมาดีๆวะ
ก็แหมศักดิ์ศรีมันค้ำคอน่ะ
ไปให้ไปเร็วๆเร็วกองทัพสไปเดอร์แมนลุยลุยลุยชูจ้าฟูฟูฟิปพลิกตัวแบบสามร้อยหกสิบองศาต่อให้ต้องตายก็ต้องลูกพี่เอาเงินคืนให้ได้พวกเออเจอนี่ปืนใหญ่ลูกมา
เออมีอะไรลั่นเข้าหัวโดยไม่รู้ตัวบ้าน่าฝั่งมันเพิ่งลงได้ไม่ถึงสิบนาทีมันไปเอาบาเลต้ามาจากไหน
ลูกพี่ครับเหมือนฝั่งมันจะได้ airdrop ไปเมื่อกี้น่ะ
เออโอ้ยหัวเป็นรูเลยนี่เหรอที่เขาเรียกว่าหัวกลวงน่ะโอ้เข่าสุดเออ
เฮ้อเป็นไงล่ะนี่แหละพลังของ airdrop
นี่ทำดีมากอะโชแวบโชกาชาลนะอะโชแวบหลบได้เป่าประโยชน์นะมุดาดะมุดาดะมุดาดะ
นี่แน่ลากของคม
อ๋อโอ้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 เซแบบในแบบแฟชั่นโชว์
อีขนาดแม่งโดนยิงยังมาโชว์หุ่นซิกแพคอีกไอเวนี่สงสัยต้องโดนลากหัวคมๆอีกสักเมตรหนึ่ง
อ่ะเกิดมาหุ่นดีนี่มันบาปจริงๆเฮ้ยจังหวะนี้แหละลงมาเก็บทั้งสกาเก็บทั้ง เอ เค ได้แล้วลุมยิงไอ้พวกกองทัพสไปเดอร์แมนได้หมดไปเลย
โอ้อะโอ้อะล่วงตัวเบาเลยทีเดียวแต่มึงบ้าหรือเปล่าว่าเอาดาบไปสู้กับปืนเนี่ยนะลูกพี่มึงสั่งอะไรกูเนี่ย
เฮ้ยลากหัวคมๆรัวๆก็ว่าแล้วภาษีมันหายไปไหนหมด เฮ้ยเฮ้ยเอเลน เฮ้ยแม่งเจ็บชิบหายอ่ะ เข้าที่ ระวัง เฮ้ยกูจะเสียบมึงแล้วนะไป อ่านี่แหละเอเลนไม่ว่าเมื่อไหร่พลังมิตรภาพก็จะชนะเสมออ่า สุดท้ายนี้มีอย่างเดียวที่ฉันอยากจะบอกกับนายเอเลน เรื่องเงินน่ะฉันขอคืนสิ้นเดือนหน้านะเพราะงานคอนเขากำลังจะเริ่มแล้วมุกนี้อีกแล้วเหรอวะ